เราจะพาท่านมาพบ ดีโน่ครับ แน็กกี้ครับ น้องบอลเพชรมณี โดนัทสุดที่รัก น้องเปาสุดที่รัก น้องนายเดอะคอมเมเดียน
โอ้ยพอเหอะ มึงจะลำรอฝนไงเวน นั่งนาที
ต้องนั่งต้องนั่งตรงตรงนี้เลยเหรอครับ
เออนั่งตรงนี้แหละ วนจนเวียนหัวมาแล้วเนี่ย โอ้โหคนยังอยู่เยอะเลยชื่นใจจัง
มาดูลิเก นีโน่ มา แล้วจ้า แฟนจ้า
เสียงยังหวานเหมือนเดิมนะครับ
มาพบหน้า ทั่วกัน ผมเป็นพี่ใหญ่ คนสำคัญ รูปร่างคมสัน ไม่เป็นสอง เหมือนบุญกุศล เสริมส่ง เกิดเป็น นิ้วโป้งมือทอง
นิ้วกายสิทธิ์มีฤทธิ์มากล้นเรามีแต่คน หวั่นเกรง สั่งใครก็ได้ ไม่วายเว้น ใครคิดว่าเจ๋ง เจอของเรามีความสุขสุขี เกิดเป็นนิ้วชี้มือทอง
เยี่ยมม กน้อง
ตัวแทนนิยาม ความอ่อนโยนไม่สาวหน้า มนยุคใหม่ ยังเป็นสาวโสดสดใส ไม่เคย เมาไม้ มัวมอง กุศลไม่สูญบุญไม่สางเกิดเป็นนิ้วนางมือทอง
เยี่ยมมาก น้องคนที่สามของพี่
ผมเป็นน้อง คนเล็ก หนูนี้เป็นเด็ก เล็กอยู่ พี่ๆทุกคน
เอาไม่อยู่แล้วยิบหายแล้ว
เขาเอ็นดู คอยมองดู สอดส่อง เหมือนบุญกุศล ผมมันน้อย เกิดเป็นนิ้วก้อย
ขอบคุณคุณแม่
มือทอง
ไอ้ห่า รางวัลพาน้องกูดับไปเลยไม่มีใครมองน้องกูเลยเนี่ย
โอ้โหลำจังเลย
ผมเป็นนิ้วเดียว ที่เด
นิ้วเดียวที่เด
รับรองว่าเท ครับท่าน นิ้วนี้สวยหรือลั่น รับรองว่าท่านโดนไม่ท้อง
โดนแล้วไม่ท้องอ่า
เดิน
พี่ไป
ก็อะไรของมึงเนี่ย
เอาลง
ลำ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 นักลำ
เดินไปไหน ตามทางผมคือ นิ้วกลางมือทอง
นิ้วกลาง
ว่าไงเหรอ ครับแม่
น้องๆของพี่ทุกคน
ข้าขอสั่งให้เจ้าไม่รับรางวัล
อ้าว
ข้าสั่งได้เพราะนิ้วชี้สั่งได้ทุกอย่าง
เขามีนิ้วชี้กายสิทธิ์
แต่เราสามารถทำให้ท่านหยุดสั่งงานเราได้ เพราะเรามีนิ้วกลางมือทอง
ทำไม เราเกิดมาห้าคน
ห้านิ้ว
ใช่
โป้งชี้กลางนางก้อย
ถูกต้องแล้ว
พี่เราโป้ง
พี่ใหญ่
เราน้องคนรอง คือชี้ พี่คนที่สามกลาง
ถูกต้อง
นาง คนที่ห้าก้อยแล้วไอ้นี่มันคือใครกันเล่า
นาง
เนื้องอก นี่คือ
มันคือเนื้องอกจากไหนกันพี่เอ๋ย
เป็นนิ้วที่สิบเอ็ดกำลังจะเบ่งบานออกมาในวันข้างหน้า
นิ้วทำไมมันสั้นกว่าพวกเราเยอะ
อันอันไหนนิ้วก้อย
นี่นี่นิ้วก้อย
นี่นิ้วก้อยอันนี้ต่อจากนิ้วก้อย
เออ
นิ้วกิ่ว
มันมีแล้วที่ไหนเรา
ไม่เอานิ้วสิบเอ็ดอะ
จำไม่ได้ว่าตอนเด็กเป็นยังไงแต่โตขึ้นมาเราก็เป็นแบบนี้แล้ว
ถูกต้องแล้ว
เราต้องไปผจญโลกดีกว่าพี่ๆทั้งหลาย
พวกเรามีบุญญาธิการกัน
ถูกต้อง
แรกๆเราโตมาเราก็ได้แบงค์ยี่สิบอยู่ไปอยู่ไปเอ๊ะทำไมงานนี้เราได้แบงค์ร้อยเลยล่ะฮะ
อืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ธรรมดา
เอ๊ะ ข้าละแปลกใจในแฟนคลับของข้าซะเหลือเกิน ขอบคุณสำหรับน้ำใจ
ไม่ใช่มึง
อ๋อขอโทษด้วย
เอาล่ะน้องรักของพี่ทุกๆคน
จ๋า
พวกเราจะเดินทางกันไปในเมืองหลวง
อืม
ไปหางานการทำกัน
ไป
ได้
ไป เราชักชวนกันไป เออ
ห้าพี่น้องห้านิ้วเดินทางเข้าเมือง
เออ ในวันนี้ เราพี่น้องไม่รอรีเออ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  เออ จงรีบไป
เดี๋ยวเราไปเมืองหลวงต้องผ่านป่าก่อน
ถูกต้อง
เราจะต้องแวะป่านั้น
แวะป่านั้น
ไปดูว่าลำธารนั้นมีอะไร
ใช่แล้ว
ไปดีกว่า
ไปเถิดพี่ท่าน
ทางหก ทั้งหกก็เดินทางเข้าเมือง นี่คือบรรยาธิการ ฉากนี้เราพาพบกับนางเอกคู่ขวัญครับ นางเอกจอมลุยครับน้องปุยปิยนุช <laughs> ได้ทุกบทบาทครับนางเอกก็ได้